พี่เขาเห็นพี่มาพูดเรื่องใบลงใบเหลืองผมก็เลยไม่เลยพูดให้ฟังว่ามันมีพรบถอยหลังอยู่
อ่า อ่า
พูดแล้วก็เหนื่อยหน้ากากปาก
ไม่ใช่คือ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เธอจดเบอร์ไว้ให้ดีๆนะ วันหลังโทรไปคุย ทางเราทำตัวชาร์จไว้แล้วว่ามันเป็น
แบบนี้แบบนี้ใช่ไหมใช่แล้ว
นะ แล้วทีนี้ไอ้อย่างเงี้ยถ้าจะตรวจสอบนี่ถ้าจะตรวจสอบตามใบเสร็จนี่ ต้อง
ก็อย่างที่
ใช่ค่ะ
ลองเขาพูดแหละใช่ไหม
ไม่ใช่อ๋ออันนี้ท่านรองเหรอ
ว่า ไม่ก็ทำตามที่ท่านบอกก็ได้ใช่ไหมไม่พูดถึง
ไม่ใช่คนที่พูดตะกี้นี่ยศท่านเป็นรองเหรอเป็นรองผู้กำกับที่นี่ใช่ไหม
เออ
รองผู้กำกับฝ่ายไหนครับ
ก็ฝ่ายไหนก็ได้แต่ก็ท่านทำตามนั่นแหละใช่ไหมมันถูกต้องที่สุดแหละที่พูดใช่ไหมเพราะว่าแต่ครับผมก็ให้ข้อมูลได้ประมาณนี้ตรวจสอบจริงมันมีหลักฐานใช่ไหม
เออเออ อ่า ครับ อ่าอ่า
ก็ตรวจสอบมาอันนี้ก็หลักฐานชัดเจนว่าเขาโดนปรับอะไร ก็ทำมาเลยมาตามที่มันปรับไม่ถูกต้องหรือไม่แบบไหนยังไงส่งมาตามสายงานมาก็ทางเราก็ตรวจสอบให้แค่นั้นแหละ
อ่าอ่า ครับครับ
ก็จะน่าจะดีกว่า
อืม
ถ้าถามผมมันก็จะวุ่นวายใช่ไหมอะไร
อ๋อมันไม่ได้วุ่นวายหรอกก็ถามก็
ไม่มันเป็นข้อเท็จจริงไงก็ตอบอย่างที่ตอบให้ฟังลักษณะนี้
ตอบกัน อืม อืมอืมครับ
ใช่ไหมก็ตอบตรงไปตรงมานี่แหละแต่ถ้าต้องการข้อมูลที่ชัดเจนเป็นทางการก็ต้องแบบนั้นนะ
อ่า อืมครับ
มันถูกต้อง
โอเคถ้า
ต้องการเหตุผลไงต้องการชัดเจน
ครับครับเราก็ต้องการเหตุผลนี่แหละครับคุยกันดี
บางที เหตุผลที่ผมพูด เหตุผลที่ผมพูดบางทีมันอาจจะไม่กระจ่างชัดแต่ถ้าเป็นหนังสือมามันก็จะตอบไปทางวิชาการด้วย
ๆครับ
อ้างตัวบทกฎหมายด้วยก็ได้ใช่ไหม
ครับผม
มันก็เป็นเรื่องดีกว่า
อ่าเอาว่ากันไปเนาะ
แบบนั้นแหละที่สุด
เออมันก็เป็นเรื่องที่ถามกันได้นะจริงป่ะพี่ทนาย เออมันไม่ใช่ถามไม่ได้พอมาถามตำรวจทีไรมีอารมณ์ทุกทีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องอะเนาะ เออเพราะเราเป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐมันต้องสามารถที่จะ คือโปร่งใสตรวจสอบได้ตามที่ผู้บังคับบัญชาท่านบอกอ่ะ
ไม่แต่ท่านก็นั่งอยู่ท่านก็ไม่รู้เหมือนผมก็ไม่รู้ว่าพอ
เออ
ก็ตกใจเหมือนกันแหละเอา
ก็นี่แหละก็คือว่าเอ้ยมันกฎหมายเขาบอกว่าถ้ามันไอ้นี่มันก็ปรับไม่เกินเท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่ทีนี้ว่าเมื่อมันมียอด2,000แล้วยึดมาสมมติว่ายึดมาวันละ20คันเนี่ยตายนะทนายตอนนี้คนไม่มีรายได้อะไรเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามัน
มันก็ไม่รู้ไงว่ามันข้อเท็จข้อจริงแต่ละรายใช่ไหม
มันก็ต้องดูข้อเท็จจริงแต่ละรายไปอ่ะ
ข้อเท็จจริงแต่ละราย
อืมอันนี้สมมุตินะสารวัตรสมมุติ
ข้อเท็จจริงแต่ละรายไม่เหมือนกันบางรายอาจจะคนจับก็จะมีเงื่อนไขที่เห็นหรือชาวบ้านร้องเรียนแบบไหนมันก็มีทำไมบางทีปรับนี่เท่านี้นี่มันไม่ใช่ว่า
อ่าอ่า ครับครับ
อะไรเลยใช่ไหม
ก็นี่ไงว่ามันติดใจอยู่ตรงที่ว่าทางพนักงานสอบสวนได้ใช้ดุลพินิจไหมเขาจับมาเสร็จแล้วเขาส่งพนักงานสอบสวนไหมหรือว่าปรับอยู่ในห้องจราจรเลยนะครับไอ้ที่เราถามเนี่ยคือว่า
แต่ตำรวจมา ไม่ปรับตรงนี้นี่ปรับ
บางทีที่ชาวบ้านร้องเรียนมาเนี่ยเขาบอกว่าปรับไม่ได้ไม่มีพนักงานสอบสวนบางทีเจ้าหน้าที่ ที่ไม่ใช่พนักงานสอบสวนทำหน้าที่ปรับเองที่เรามาถามเนี่ยนะครับ
อันนี้ของเราก็มีเขาก็อยู่ที่ปรับตรงนี้ใช่ไหม
ก็นั่นแหละนะ
มันอยู่ตรงนี้แล้วมันก็อยู่บนข้อเท็จจริง
ก็อยู่ที่ข้อเท็จจริงเพราะนั้น พวกผมในภาคประชาชนมันก็ต้องถามได้แต่ว่า
ก็ถามได้ก็ตอบเท่าที่จะ
ตอบได้
ตอบได้บางอย่างมันเป็นเรื่องทางลึกทางบังคับบัญชาก็ต้อง
อ่า อ่า
ทำมันทางการมาแล้วก็จะตอบรายละเอียดเป็นเฉพาะบุคคลบุคคลไปใช่ไหมอันนั้นคือ่ต้องการใช่ไหมแต่บางทีผมตอบไปมากบางทีมันก็เกินเลย
อ่าอ่า อา อ่าอ่า
ที่
เกินกว่าที่อำนาจตัวเองจะตอบได้
ใช่แล้วก็มีปัญหาใช่ไหม
นะฮะ
มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ
โอเคได้นะครับ
นะประมาณนั้นแหละ
อ๋อแต่ตะกี้นี่ที่มา สั่งท่านเมื่อกี้นี่คือรองใช่ไหม
ไม่ได้สั่งเขาก็นั่นแหละนะ
นะ คือผมก็สงสัยไงว่า โอ้รองผู้กำกับเลยเหรอที่มาพูดตะกี้ ท่านมาอย่างนี้นะครับท่านบอกว่าต้องทำหนังสือ
ก็ถูกล่ะเขาถือมาจะได้ตอบ
ก็ถูก แต่ท่าน มาเหมือนกับ มาท่านใส่ชุดอะไรมา พูดผมนึกว่าประชาชน ผมนึกว่าชาวบ้านไงผมไม่นึกว่าเป็นตำรวจ
ใครๆก็ดูไม่ออกค่ะ ที่เราเป็นชาวบ้าน
ไป ขอบคุณสารวัตรมากครับ
ตกลงไม่แจ้งใช่ไหม
ยังเดี๋ยวไปแจ้งที่3 ป.นะครับ นี่ขนาดว่าบอกว่าเป็นรองผู้กำกับแล้วมาพูดอย่างนี้กับประชาชนเนี่ย ไม่ควรที่จะให้ตำรวจที่นี่สอบปากคำเรานะครับ ไม่ควรที่จะให้ตำรวจที่นี่สอบปากคำเรานะครับ รถ30 <laughs> นะ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูป ให้ดูว่าตอนนี้เรามาติดต่อราชการที่สภ.ศรีราชา โอเค งั้นก็ลาพี่น้องเท่านี้แล้วกันขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดี ครับ โอเค